ไม่ถึง 20 วิก็พร้อมใช้แล้วนะครับ เหมือนอารมณ์ว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นก็พร้อมใช้แล้วนะครับ โอ้โหเสียง ไม่เสียงน่ารักจังเลยอ่ะ
นะคะมาขอที่คนนี้ก่อน
เห็นไหมครับ ลื่นไหลเลยครับผมตอนนี้ครับแตะ100 เฟรมเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ขับอยู่ในเมืองนะ โอ้โหแม่นางเฮ้ยมึงไปตั้งการ์ดแต่เขาทำไมวะเนี่ย
ต้องการอะไร
เราเพราะขนาดนี้ไปออกอัลบั้มเลยดีไหมเนี่ย
มันดีไม่พอหรือเป็นเพราะเธอพอดี
<laughs> ลื่นไหลเลยนะครับ frame rate 100 frame up เลย โอเคครับผมก็จะเอ้ยยังไง สวัสดีครับวันนี้นะครับadpok ก็จะพามาจัดสเปคคอมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าสเปคคอมวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับแต่จะมีจุดเด่นหนึ่งจุดเลยนะครับนี่นั่นก็คือเคสคอมพิวเตอร์นะครับบอกเลยว่าเป็นเคสในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับซึ่งเป็นเคสแนวตั้งถ้าประกอบเสร็จจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะเป็นเคสกระจกนะครับเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับปิ้งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งสวยงามมากๆเลยแล้วก็หลายคนสงสัยอยู่ว่าเอ้ยพี่ไอ้เคสกระจกแบบเนี้ยมันเป็นเคสเปิดแบบเนี้ยมันจะดูแลรักษายากไหมครับก็ตามตรงก็อาจจะดูแลรักษายากนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบฝุ่นเขอะอะไรขนาดนั้นถ้าบ้านใครแบบฝุ่นไม่เยอะนะครับก็ใช้แปรงปัดสีเนี่ยค่อยๆปัดค่อยๆปัดนะครับหรือไม่ก็ใช้เครื่องเป่าลมครับเป่านะครับทำความสะอาดมันก็ต้องยอมรับแหละนะครับถ้าอยากได้ประมาณนี้มันก็ต้องทำใจในเรื่องของฝุ่นนะครับแล้วก็ในส่วนของจิ้งจกตุ๊กแกจะเข้าไหมแมวเข้าไหมบอกเลยว่าเข้าแน่นอนนะครับยังไงก็ต้องดูแลรักษาเขาเป็นพิเศษนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคคอมวันนี้กันดีกว่าว่าเราจัดสเปคคอมยังไงให้มันออกแบบมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของ CPU นะครับก็จะเป็น CPU i5 Gen 10 นะครับซึ่งเป็น CPU Intel ที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับยังเล่นเกมได้หลากหลายเกมแล้วนอกจากการเล่นเกมแล้วนะครับยังสามารถตัดต่อได้ stream ได้แล้วก็ใช้งานหลายๆอย่างพร้อมกันได้อย่างลื่นไหลครับถือว่าเป็น CPU ที่ยังน่าเล่นน่าสนใจอยู่นะครับในส่วนของเมนบอร์ดนะครับการที่เราจะเลือกเมนบอร์ดให้มันคู่กันกับเคสคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับผมแนะนำให้เลือกเมนบอร์ดที่ไม่มีรหัส M ลงท้ายนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเมนบอร์ดที่มีรหัส M ลงท้ายมันจะดูเล็กพอเรามาประกอบใส่เคสแบบนี้มันจะดูสั้นไปหน่อยมันจะดูไม่เต็มเคสมันอาจจะออกมาดูไม่ค่อยสวยงามนะครับถ้ามีงบหน่อยก็แนะนำเมนบอร์ดขนาด ATX ไปเลยนะครับเวลาประกอบเนี่ยมันจะดูใหญ่แล้วก็สวยงามอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยนะครับเมนบอร์ดที่เราเลือกใช้นะก็จะเป็น B560 STEEL LEGEND ของ ASRock นะครับใส่ CPU Intel Gen 10 Gen 11 ได้ใส่แรมได้ 4 แถวพอร์ตการเชื่อมต่อครบมี USB Type C ใส่ M.2 รุ่นใหม่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ไฟ RGB นะครับก็สวยงามสามารถ sync ไฟได้เป็นแบบที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็รองรับ bus แรม 4,000 up เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รหัส Z แล้วนะครับ รหัส B ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ กับเมนบอร์ด Intel รุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของการ์ดจอนะครับ ก็จะเป็น GTX 1650 นะครับ สามารถปรับกลางปรับสูงได้หลากหลายเกม แต่จริงๆแล้วการ์ดจอรุ่นนี้ก็สามารถเล่นเกมได้แทบจะทุกเกมเลยนะครับ ปรับการตั้งค่าให้เหมาะสม ซึ่งเป็นการ์ดจอระดับเริ่มต้นที่น่าสนใจอีกการ์ดหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีพัดลม 2 ตัวด้วยช่วยในการระบายความร้อนทำให้การ์ดจอไม่ค่อยร้อนนะครับทำให้การ์ดจอมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะครับ ต่อมาแรมคอมพิวเตอร์นะครับ จะเห็นได้ว่านี่ครับเป็นแรม 2 ตัวมีไฟ RGB สวยงามมากเลยแรมจะเป็น 16 กิก bus 3,200 เลยนะครับ ก็ช่วยให้เปิดหลายๆอย่างพร้อมกันได้ เปิดโปรแกรม เปิดเกม เปิด Google Chrome เปิด YouTube เปิด Facebook เนี่ยทำงานพร้อมกันได้อย่างรวดเร็วลื่นไหลเลยแล้วครับ แล้วก็ในส่วนของ bus แรมที่สูงเนี่ยก็ช่วยให้การโหลดเกมไวนะครับ ก็ช่วยให้frame rate ในเกมนิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าในส่วนของการตัดต่อวิดีโอก็จะช่วยให้ CPU เนี่ยมัน render คลิปวิดีโอได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของการติดตั้ง Windows ติดตั้งเกมนะครับ เราเลือกใช้เป็น SSD Kingston M.2 500 กิกเลยนะครับ ก็ลง Windows ลงเกมได้หลากหลายเกมเลยนะครับ โหลด Windows ไว โหลดโปรแกรมไว โหลดเกมไวนะครับ ลด lag แล้วก็กระตุกขณะเล่นเกมเลย ซึ่งเป็น SSD M.2 ที่ผมแนะนำให้เลือกใช้เลยนะครับ มันจะทำให้คอมเนี่ยมันเร็วมากๆเลย เปิดเครื่องไม่ถึง 20 วิก็พร้อมใช้แล้วนะครับ เหมือนอารมณ์ว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นก็พร้อมใช้แล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของ power supply นะครับเป็น power supply Antec B650 รุ่นใหม่ล่าสุดเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งเข้าคู่กันกับการ์ดจอไข่เขียวเลยนะครับ ตัวนี้เลยก็จ่ายไฟให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้แบบเพียงพอนะครับ แล้วก็มีมาตรฐาน 80 พัทสีน้ำตาลด้วยนะครับ ช่วยให้ประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นนะ ต่อมาในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับ จะเป็นชุดระบายความร้อนถึง 3 ตอนนะครับ 3 พัดลมทำไมต้องเลือก 3 ตอนนะครับ เพราะว่าเคสคอมพิวเตอร์ตัวนี้ออกแบบมาให้มันเหมาะสมกับชุดน้ำ3ตอนนะครับ ถ้าเราใส่ 2 ตอนมันจะดูไม่ค่อยเต็มนะครับ มันจะดูขาดขาดเกินเกิน ถ้ามีงบอยากสุดอยากสวยแบบนี้ก็ใส่ชุดน้ำ3ตอนไปเลยมันจะดูสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเนี่ยสามารถปรับได้ครับ เราเอา controller ย้ายมาอยู่ข้างหน้าให้แล้วนะครับ โดยการซ่อนไว้อยู่ตรงแผงตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองกดเปลี่ยนโหมดให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เปลี่ยนโหมดได้ตามใจชอบเลย กดสะดวกสบายมากๆนะครับ มีลูกเล่นให้เราเลือกใช้ที่ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ เป็นไง น่าสนใจไหมครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดส่งนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ก็คือเราจะแยกกระจกแยกอะไรออกจากกันนะครับ จัดส่งได้หายห่วงนะครับผมไม่มีตรงไม่มีแตกนะครับ หรือว่าถ้ามีแตกระหว่างการจัดส่งเพื่อนๆได้รับของไปปุ๊บแล้วมันแตกผมเปลี่ยนอะไหล่ให้ใหม่ทันทีไม่ต้องรอเคลมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะครับผมพวกนี้ก็จะเป็นของมือหนึ่งทั้งหมดรับประกัน 1-3 ปี มีเก็บเงินปลายทางมีผ่อน 0%ผ่าน Shopee นะครับก็ถ้าสนใจสามารถทักมาได้ที่เพจ adpok เลยหรือว่าแอดไลน์ @adpokspeckom มาได้เลยนะครับลองทักมาสอบถามทักมาคุยกันก่อนได้นะครับ มีงบเท่าไหร่ต้องการการใช้งานแบบไหน ก็ทักมาสอบถามกันได้เลย ในส่วนของจอคอมพิวเตอร์จอนี้นะครับก็จะเป็นจอ Lenovo 24 นิ้ว refresh rate อยู่ที่ 140 เฮิร์ตซ์นะครับบอกเลยว่ามองภาพตอนเล่นเกมลื่นไหลมากๆเลยนะครับหรือว่าเราใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยแค่ขยับเมาส์แล้วว่าเราเลื่อนโปรแกรมเนี่ยมันก็ดู smooth ตาลื่นตามากเลยยังไงก็เดี๋ยวรอรีวิวในช่อง adpok ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูการเล่นเกมกันดีกว่าว่าเครื่องนี้จะเล่นเกมได้เร็วแรงแค่ไหนแล้วก็ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจัดสเปคกับ adpok นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยครับเอาละครับแล้วก็มาทดสอบเกม GtavFiveM กันเลยนะครับเกมที่ฮิตอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าเน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับรู้สึกว่าโหลด map ไม่ทันนะ Wi-Fi รู้สึกแม่งๆนะครับวันนี้ โอเคเรามาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับการปรับตั้งค่าส่วนใหญ่ปรับเป็น very high high ผสมกันนะครับความละเอียดอยู่ที่ Full HD เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันเลยนะครับตอนนี้คนกำลังเยอะๆ frame rate อยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับตอนนี้60 เฟรม50 เฟรมนะเดี๋ยวเราลอง วิ่งเข้าไปตรงคนเยอะๆดูนะครับนี่ครับ ตอนคนเยอะๆนะก็อยู่ประมาณ50 เฟรมนะครับประมาณ50 เฟรม60 ต้นๆนะครับ นี่ ความลื่นไหลก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยาก ลื่นมากกว่านี้นะก็แนะนำปรับเป็น High กำลังดีเลยนะครับกับสเปคนี้ เพราะว่าเกม GtavFiveM จะกินสเปคมากกว่าเกม GTA V ธรรมดานะครับเพราะว่ามันลง mod ต่างๆค่อนข้างเยอะเลย นี่ครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยครับผม คนเยอะๆนะครับตอนนี้ นี่ครับ เห็นไหม ฉากอาจจะโหลดไม่ทันบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้เน็ตผมไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับ
มีเข็มเท่าไหร่ครับ
3,000ค่ะ
โอ้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยเสียง ไม่เสียงน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่นะคะหมอขอทิ้งไว้คนนี้ก่อน
ไวรัสเนี่ยไวรัสมายากลเนี่ย
ไม่เสียงน่ารักจังเลยอะค่ะ เฮ้ย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไป ลองขับรถกันเร็วๆกันดูว่าดีกว่าเงี้ยเฮ้ย รถ ใส่แว่นนี่ว่า เดี๋ยวเราจะมาลองขับรถวิ่งเร็วๆกันดูนะครับว่า frame rate จะได้ประมาณไหน นะครับมาลองขับดูครับ จะตก map หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นเฟอร์รารี่แบบๆนะครับ นี่ครับขับรถอยู่ในเมืองก็จะอยู่ประมาณ 50-60 เฟรมนะครับ ถ้านอกเมืองก็ผมว่ามีแต่100 เฟรมนะครับ นี่ครับแถวๆตรงนี้นะประมาณ 50-60 เฟรมไปครับ เราลองขับออกไปดู เห็นไหมครับ ลื่นไหลเลยครับผมตอนนี้ครับแตะ100 เฟรมเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ขับอยู่ในเมืองนะ เล่นได้อย่างลื่นไหลครับผม วนกลับเข้าไปในเมืองรอบนึงครับ เห็นไหมครับ สิ่งก่อสร้างเยอะๆสบายครับผมลื่นไหลเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ภาพสวยมาก ท่านผู้ชม โอ้รถเสียหลักเสียหลัก โอ้ เกือบชนต้นมะพร้าว เห็นไหมครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยครับผม GtavFiveM ขับอยู่ในเมืองนี่แหละครับจะได้เห็น frame rate ที่แท้จริง นะครับขนาดอยู่แถวนี้ frame rate มันยังแตะ100เลยนะครับค่อนข้างลื่นไหลเลย นี่ครับ สิ่งก่อสร้างเยอะๆนะครับ ผมจะเจอตำรวจซิลหรือเปล่าเนี่ยฮะ ครับ มีแหลกนิดหน่อยนะครับปึ๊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 บ โอเคครับผมถ้าอยากเลื่อนกว่านี้ก็แนะนำปรับเป็นสักไฮนะครับนี่ครับคนเยอะๆนี่ นะครับ เล่นได้สบายเลยครับผม การ์ดจอทำงานเต็มที่เลยนะครับ 100% นะ ขับประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ครับผม ภาพสวยสมจริงนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกัน ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าจะเอาไปเล่นเกม GtavFiveM อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เล่นลื่นไหล ภาพสวยสมจริง โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปต่อเกม PUBG กันดูบ้างดีกว่าจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับ นะครับ แถวนี้มันจะโหลดหนักหน่อยนะครับเพราะว่า mod ต่างๆมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ มันเป็นที่รวมพลกันนะครับ โอเคครับนี่ครับ ตัวแล้วเนี่ย โอ้โหสาวๆ ดูการเต้นครับ โอ้โหแม่นางเฮ้ยมึงไปตั้งการแต่เขาทำไมวะเนี่ย นะครับที่รวมพล โอเคครับเล่นได้สบายๆครับผมเกม GtavFiveM
ฝากพระจันทร์ช่วยไปบอกเธอเทีย
เฮ้ย
ต้องการอะไร
เราเพราะขนาดนี้ไปออกอัลบั้มเลยดีไหมเนี่ย
ถ้าไม่ใช่เพื่อพอมี
ฝากพระจันทร์ช่วยไปบอกเธอที
อ่า ย่อ
ต้องการอะไรทำไมใช่เงินก็พอมีหุ่นดีไม่
<laughs>
ไม่พอหรือเป็นเพราะเธอไม่พอดีก็ไม่ผิดที่เธอ
พอหรือเป็นเพราะเธอไม่พอดีก็ไม่ผิด ที่เธอเป็น
เฮ้ย
ANK you know อะไร
สุดจัดสุดจัด
ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เธอหวังและแบบที่เธอต้องการอยากบอกเธอรักแค่นั้น
<laughs>
และไม่ว่าใครก็ตาม
และไม่ว่าใครก็ตาม
บางทีอยากเจอในฝันหรือไม่ยามวิกาล
เจอในยามวิกาล
แต่มีแค่เธอเท่านั้นเนาะเธอไม่ต้องการหรอกเออ
เออ
เงยโฉมงาม เออ
เออ
เงยโฉมงาม
<laughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปต่อเกม PUBG เลยดีกว่าว่าหัวร้อนน้ำตาไหล เราก็มาเล่นเกม PUBG กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้ปรับเป็น Very Low นะ นี่ครับอยู่บนฟ้าประมาณ50เฟรม60เฟรมนะแต่ถ้าลงพื้นผมว่าน่าจะประมาณ100เฟรมได้เลย เบาเสียงแป๊บนึงครับ โอเค การ์ดจอทำงานเต็มที่ CPU ทำงานเพียง 20-30% เท่านั้นโอ้โหคนลงเยอะขนาดนี้ ผมไปนู่นดีกว่าวะ <laughs> ไม่น่าจะได้รีวิวนะคนเยอะขนาดนี้ ไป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 คนเยอะจัดเลยนะครับ ตรงนั้นก็มีคนด้วยป่ะนั่น ชอบ นี่ครับ160เฟรม เป็นไงลื่นๆเลยครับผม ใครวะ เสียใครวิ่ง โอ้อยู่ในบ้านมิดเกือบแตะ200เฟรมนะครับดูการปรับตั้งค่ากัน Full HD Very Low เราโดดไปข้างนอกก่อน มีคนลงอยู่แถวตรงนู้นนะครับ ลื่นไหลเลยนะครับ frame rate 100 เฟรม up เลย พร้อมบวกพร้อมบวก ปรับสุดกันบ้างดีกว่าจะได้กี่เฟรม ปรับสุดนะครับก็มีแบบปิ่มๆนะครับปิ่มๆถ้า โดนหมอกเยอะๆอาจจะมีหน่วงบ้างนะครับเพราะว่ามันได้ประมาณ60เฟรม หลอนเสียงตัวเองนะครับเนี่ย ไม่มีคนลงอยู่แถวนั้นด้วยนะ เป็นไงบ้างครับ เล่นได้อย่างลื่นไหล ภาพสวยงาม เคสคอมก็สวยด้วยนะครับเนี่ย จะเอ๋ เฮ้ยจับจับอัพ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับอุณหภูมิการ์ดจอเย็นมากเลยครับ60องศา CPU ทำงานเพียง 15% เองโอ้โหอุณหภูมิ CPU ก็มา30องศาเองนะครับ นี่ ทดสอบการยิงให้ดู ลื่นหัวแตกครับอ่ะเดี๋ยวปรับ very low กันอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะลองวิ่ง เล่นกันดูสักแป๊บนะครับ very low แล้วก็ปรับวิวใช่ไหม เห็นส่วนใหญ่ชอบปรับกัน View Ultra แล้วก็อะไรอีก Text to Ultra เนาะ อ่ะ ตามนี้เลย ไปครับ เป็นไง ลื่นไหลภาพสวยมาก โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรเพิ่มเติมก็เม้นมาแล้วกันเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะรีวิวเกมอะไรแล้วนะครับเห็นมีเสนอเกม SCUM อะไรเงี้ยนะที่ผมเห็นเกม SCUM แล้วก็อะไรนะ Valorant หรออะไรเงี้ยก็ลองช่วยพิมพ์ลองช่วยโหวตกันหน่อยผมจะได้เอาเกมมา รีวิวเพิ่มเติม นะครับเดี๋ยววันนี้แค่2เกมนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูเพื่อนๆมาช่วยกันพิมพ์หน่อยเนาะว่าต้องการให้ผมรีวิวเกมอะไรผมจะได้โหลดทิ้งไว้นะครับ โอเคครับผมก็จะเอ้ยนั่นไง ต้องจัดระเบิดซะแล้ว สักหน่อยสักหน่อย เฮ้ย หลอกล่อหลอกล่อ เจ๊ โอ้โห คิวบอทได้เว้ย โหเก่งลงเก่งในไม่ใส่เลย โอเคครับผมถ้าชื่นชอบสเปคนี้ก็ทักมาหาเพจ adpok ได้เลยหรือว่าแอดไลน์แอดก็ได้ผมพิมพ์ @adpokspecom เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันเนาะโอเคครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ